เมื่อเพื่อนสนิทกลายมาเป็นคนรัก ลูก้าจะมีอาการแบบไหน เอาเมื่อวานเนี้ยก็แบบเสียเวลาตั้งนานเนาะก็หลงทางในใจลูก้าไงครับ
โอ้
เอ้
เลอะเทอะจริงๆกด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 ดีกว่า
ย คู่นี้เขาหวานกันจริงๆนะ
แต่ง แต่งงานกันไหมอะครับแต่งงานกันไหมวันนี้แป๋มวัดดวงก็จะพาวัยรุ่นดาวนาเมกทุกคนไปแกล้งจีบลูก้าหยอดมุกหวานๆมองดูท้องฟ้าสิ
ทำไมอ่ะก็ปกติ
ทำไม ทำไมมันเล็กจังเลยอะบั๊กหรือเปล่าวะ
ก็ไม่เล็กนะก็กว้างใหญ่ไพศาลออก
ไม่เล็กมากนะเขียนคำว่ารักลูก้ายังไม่พอเลยอะ
เฮ้ย
ลูก้าจะเขินไหมหรือคิดยังไงกดไลค์แล้วตามไปดูกัน อุ๊ยหวานใจลูก้าเชิญมาซะด้วยอะ
อุ้ยทำไมขึ้นว่าแต่งงานกันนะครับคุณเออคุณสองคนจะแต่งงานกันแล้วเหรอครับ
อ๋ออ๋อไม่
ให้ลูก้าพูดดีกว่าใช่ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ครับผมแค่ทำคลิปครับ
อุ๊ย
อ๋อใช่ใช่เหรอครับคุณใช่เหรอครับ
จริงหรือเปล่าอาจจะเขินจริงอะไรงี้ก็ได้นะเออ
อ๋อก็แค่ทำคลิปไหมเออ
ไม่ยอมให้ขึ้นอย่างนี้น่าจะแอบมีใจแหละดูออก
ไม่รอมันมันบั๊กครับมันบั๊ก
ใช่ครับขึ้นว่าแต่งงานเลยก็ต้องแบบมีจงมีใจหน่อยแหละอืม ลูก้า
ว่าไง
เห็นแหวนนี่ไหมอะเห็นแหวนนี่ไหมอะแหวนวงเนี้ยมอบให้เลยนะอ๋อพวกเราจะแต่งงาน
ว่าไง
เออ
เราก็ต้องมีแหวนคู่กันดีครับ
ไม่ไม่คุณคุณก็ไปหวานกันไกลๆแล้วก็แบบว่าคนโสดอิจฉาได้นะครับเนี่ยคุณ
อะไรครับหวานอะไรครับหวานอะไรไม่ไม่ไม่มีอะไรนะหวานอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ
ไปไป ไปลูก้าเราไปเล่นด้วย เราไป เราไปช่วยกันดีกว่า
เออ ไม่ไม่อันอันนี้ไม่ใช่แฟนคุณเหรอครับคุณลูคุณลูก้าครับ
มันมาแล้วนะตัวเอง
ใครครับ ใครครับใครแฟนผมไม่มี
ดันไปเลยมุ้ย
อุ้ยมันอ้อมมันอ้อมหลังมันอ้อมหลังทีมก็ดูหน่อยครับไม่ใช่แบบพากันเล่นอะไรกันอะ
น้องจะให้ลูก
ดูหลังหน่อย
เออแล้วแล้วแล้วคุณลูก้าไม่ไปปกป้องแฟนคุณเหรอครับ
มาเลยตัวเอง
ใครแฟนผมครับ
เขาไงแป๋มวัดดวงอืม
ไม่ใช่มั้งอุ้ยดาวหนึ่งครับ อุ้ยลูก้าเก่งอ่ะ
อุ้ยเสียใจนะพูดอย่างเงี้ย
อุ้ยเมาแบตจะหมดอุ้ย
อ๋อ
อุ้ย
อ๋ออ๋อ
อุ้ยสัตว์เมาแบตหมด
First blood.
มาดึงหน่อยมาดึงหน่อยช่วยหน่อยโอ้ดู
อุ้ย
อุ้ยไก่จังอ่ะถ้าถ้าแฟนผมมันต้องเล่นโหดกว่านี้นะจริงๆเนี่ยดาวหนึ่ง
เอ้ยไก่ลูกไก่เป็นปากแซบจังไว้นี่
เออคุณไม่ปกป้องแฟนคุณนะครับอืม
เอา อุ้ย โอ้โห
ไก่ไก่ฝีมืออ่อนจริงๆอ่ะงั้น
ทีมโอ้
ดาวนะเนี่ยเออ
ดูสภาพตัวเองนะ damage ศูนย์อะ
วิวิวิไปหนึ่งไปหนึ่งลูก้า
อะไรครับ
ทำทำทำไมผมยาวจังเลยอ่ะในเกมผมทำไมยาวจัง
ก็ก็ไม่อยากตัดอะ
ว่าจะยืมมามัดใจหน่อยอ่ะไม่ต้องตัดหรอก
เลอะเทอะครับอย่าอย่าเลอะเทอะได้ปะอย่าเลอะเทอะได้ปะเป็นแค่พี่น้องกันอะ
ใช่พี่แปมจริงป่ะครับเนี่ย
ตัวปลอมครับไอ้แก่
แปมจริงปะเนี่ย
ตัวปลอมตัวตัวปลอมครับตัวปลอมครับ ตัวปลอมครับ
เอาดีๆพี่เอาดีๆ
ใครพี่มึงวะน้อง
เกินปุยมุ้ยดึงหน่อยแล้วกัน
เอาดีๆพี่แปมจริงป่ะครับเนี่ย
โอ้ไม่อยากดึงอ่ะพี่ลูก้าไม่อยากให้ดึงผู้ชายไม่ดึงแล้วกัน
แต่
อะไรก็ดึงช่วยทีมดีช่วยทีมดี
ช่วยผมหน่อยครับ
อ๋อดึงได้ใช่ไหม
มามาคุณแล้วคุณลูก้าคุณคุณไม่มาแบบปกป้องแฟนคุณเหรอครับคุณไปเดินอะไรอยู่แถวนั้นครับ
แปมจริงป่ะครับเนี่ยแล้วก็ลูก้าถ้าคนจริงอะผมจะบอกว่า เอฟ ซี นะครับ
เนทรักเลยครับน้องแค่จบ
โอเค
เอฟ ซี แต่ไม่กดไลค์อย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ
ต้องกดไลค์ด้วยนะน้องอืม หัวแตกหนึ่ง แตกสองอุ้ยสองหัวแป๋มวัดดวงเขาเก่งไหมอะลูก้า
ไม่เท่าไหร่หรอก อุ้ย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 
ฮัลโหลอันนี้พี่แปมยิงนะเนี่ย
อุ้ย เอามันอยู่บนหัวมันอยู่
นั่น
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะนัดเดียวหันส่วนนัดเดียวแตกเลยเลยเกินปุยมุ้ยยิงคมจัง
ไม่ไม่ลูก้าไม่ไม่รอปกป้องแฟนไงไม่งั้นเขาก็ไปไม่รอดหรอกนะเกมนี้อืมถ้าคุณไม่ปกป้องแฟนคุณอ่ะ
เกมมันก็ ก็บอกว่าผมไม่มีแฟนครับคุณไปฟังข่าวจากไหนมาเนี่ย
ก็มันขึ้นบอกอยู่อะครับคุณ
พี่พี่ตัวจริงปะครับเนี่ย
เราเจออะไรบ้างวะ
พี่ตัวจริงปะครับเนี่ย
แรงแกน
คุณจะหยอดแค่นั้นคุณกลับทั้งคลิปไม่หยอดตรงอื่นแล้วเหรอคุณ
เดี๋ยวหาจังหวะอยู่
จังหวะหัวใจหรือเปล่าครับ
ว้าวจังหวะจังหวะไปห้องพี่ลูก้าค่ะ
เดี๋ยวแม่ผมด่าครับอย่าพูดอย่างนั้นสิ
เมื่อวานเนี่ยเสียเวลาตั้งนานนะเมื่อวานเนี้ย
อุ้ย
อุ้ยนี่ไงอาร์มสตูดิไก่
เมื่อวานเสียเวลาตั้งนานอ่ะ
ฮ่า ไอ้แก่นี่ ไม่รักแฟนแล้วยังปากไม่ดีอีกนะ
อุ้ยเกมกระตุกจัดเลย
อยู่ไกล
โอ้โห
เนี่ยไก่ลูก้าเขาตายอีกแล้วไงปกป้องแฟนตัวเองไม่ได้ไง
โอ้
อุ้ย มีเอวอลไหมอ่ะพี่แปมขอเอวอลได้ปะ อุ้ย
อุ้ยอุ้ย ตันมาเลยตัวมาเลยปังเองแล้วเปิดมา
อุ้ย
อุ้ย
อ่าน ไก่น้อยล่วงสอง
ก
โอ้
นั่น ไก่ตอกแปมเหมือนกันแหละ
เอาลูก้ามันว่าเราอย่างเงี้ยเราไม่ยอมนะเออ
ำอุ้ยเขาว่าทำไมอ่ะงงเล่นก็กากแต่สภาพปากยังอย่างดีอ่ะ
ฝีมือไม่สนครับ skill ปากมาก่อน
เอาเอ็มวีพีเฉยอะ
จะมีฟรีในใจหรือเปล่าเฮ้ย โอ้มาเล่นด้วยก็เสียเวลาอะไรวะแพ้ก็แบบเสียดาวเสียอะไรอีกโอ้
ไม่ไม่คุณก็ใจเย็นหน่อยดิแฟนคุณเขาอาจจะเล่นไม่เก่งให้คุณมาแบกอะไรอย่างงี้ไง
เอาเมื่อวานเนี้ยก็แบบเสียเวลาตั้งนานเนาะก็หลงทางในใจลูก้าไงครับ
โอ้
เอ้ย
เลอะเทอะจริงๆกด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 ดีกว่า
คู่นี้เขาหวานกันจริงๆนะ
แต่ง แต่งงานกันไหมอะครับแต่งงานกันไหมเปิดบัญชีหรือยังจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
จะได้เอาใจไปฝากไง
มาฝากมาฝากตังค์แทนได้นะ
<laughs> มีแต่ใจอะเอาเปล่าใจเรามีมูลค่าสามร้อยหกสิบแปดล้านสี่สิบหกวินาทีต่อชั่วโมงยกกำลังห้าบาท
ฮะ อ๋อหารด้วยพายอาร์โอเคกำลังสอง
แป๊บนึง
ลูก้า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 
ว่าไงครับ
มองดูท้องฟ้าสิ
ทำไมอ่ะก็ปกติ
ทำไม ทำไมมันเล็กจังเลยอ่ะบั๊กหรือเปล่าวะ
ก็ไม่เล็กนะก็กว้างใหญ่ไพศาลหรอก
ไม่เล็กมากนะเขียนคำว่ารักลูก้ายังไม่พอเลยอ่ะ
เฮ้ยคู่นี้เขาหวานกันจริงหวานกันเลยทุกเวลาเวลาทุกวินาทีเลย
หวานอย่างเงี้ยแพ้ทุกเกมนะครับบอกก่อนไอ้ลูก้ามันไก่แค่นั้นแหละ
ตั้งใจเล่นเกม ตั้งใจเล่นเกมดีกว่านะ จริง อุ้ยโดนล้าคิวอ่ะ
เอา แตกโอ้โห
เกินไปมุ้ยอ่ะ
สวยครับ
ปืนนี้ยังยิงหัวได้ครับแค่นั้นแหละ
อุ้ยมีการหยอดกลับด้วยนะลูก้าลูก้ามีใจกลับหรือเปล่าครับนี่
ยิงหัวใจเราก็ไม่ตายหรอกนะ บอกก่อนว่ายิงหัวใจเราก็ไม่ตายนะเพราะไว้กับลูก้าหมดแล้ว
เฮ้ยอุ้ย
แตก
อุ้ย
นี่ไงไก่ของจริง
Double kill.
มันอยู่ไหนอะ
อย่างเนี้ย
อยู่ไหนอะไม่เห็นมี
Double kill.
สายครับ
อยู่ข้างในแน่เลยสุดหล่อ
ขึ้นเลยแล้วกันนี่ไง
ไปไหม
อุ้ยมันมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
อุ้ย
วิตกอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
โคตรไก่
ไม่ได้กำลังใจจากลูก้านี่เองอ่ะอืม
ลูก้าต้องให้กำลังใจแบบวัดดวงหน่อยแล้วแบบว่าหวานกับสักมุกไปลูก้า
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจ
ช่วยอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ
ช่วยอะไร
ช่วยเดินมาตรงข้างหน้าพี่แล้วก็บอกว่าคิดถึง <laughs>
จะมาคิดถึงอะไรครับโอ้เราคิดถึงกันแบบพี่น้องดีกว่า
อ๋อไม่ไม่ได้เล่นเกมด้วยกันแล้วคิดถึงมากเลยนะ
อย่าอย่าอย่าล้ำเส้นดีกว่านะอุ้ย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 
ให้ช่วยไหมอ่ะ
คุณไม่คิดถึงหัวใจแบบมัดดวงมากหรอเขาไม่มีกำลังจงไม่มีกำลังใจเล่นแล้วนะเนี่ยคุณพูดอย่างเงี้ย
โทษทีครับแต่มาดวงไม่มีหัวใจครับ อุ้ย
นี่ไง
คุณโดนหักอกจนไม่มีใจหรือเปล่าครับ
อุ้ย มาเฟียมันมีหัวใจหรอครับ ลูก้าไม่เอาทรงเลยอ่ะไม่ได้ดันไปช่วยเพื่อนเลยอ่ะโอ้
อุ้ยเปิดหัวไม่ตายดูดิเปิดหัวไม่ตาย
โอ้ ถ้าลูก้าเล่นอ่อนขนาดนี้ไม่ชอบนะไม่ปลื้มเลย
ไม่ชอบก็ไม่ต้องชอบครับไม่ได้ชอบ
เออไม่ชอบหรอกเล่นไก่ขนาดนี้ไม่ไม่ปลื้มไม่อยากเล่นด้วยแล้วออกเกมดีกว่า
เออใจเย็นครับใจเย็นครับแบบมัดดวงครับใจเย็นครับใจเย็นเล่นก่อนครับเล่นก่อนครับเดี๋ยวเพื่อนดาวตกครับ
อืม
เฮ้ยอะไรอ่ะเห็นแก่ตัวจังจะกดออกทำไมอ่ะ
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละไม่ต้องมาบอกรักบอกคิดถึงนะต่อไปเนี้ยเข้าใจไหมเรียบร้อยครับทุกคนพี่ได้กดปิดลำโพงปิดไมค์ในดิสเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ภารกิจแกล้งมาจีบลูก้าเราก็เสร็จสำเร็จนะครับแต่ว่าไอเว็บน่าจะคิดจริงน่าจะแบบเขินนะพี่ว่าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนต่อหรืออยากให้พี่แบบมาจีบต่อมามาดูมาดูอะไรอย่างเงี้ยดูดูเดี๋ยวให้ดูนี่นะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับทุกคนคู่แต่งงานแป๋มวัดดวงกับลูก้า ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปไหน ก็ลองคอมเมนต์มาฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีแล้วเจอกัน